สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้มาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูโรงเรือนนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนแบบประหยัดนะคะโรงเรือนของเรานะคะโรงเรือนที่เราทำด้วยไม้ไผ่นะคะ ด้านข้างนะคะจะเป็นไม้ไผ่ นะคะหนึ่งต้น แล้วด้านคนละฝั่งนะคะ จะเป็นฝั่งละหนึ่งต้นแล้วโน้มปลายนะคะ ขึ้นไปใส่กันด้านบนนะคะ อันนี้จะกว้างประมาณนะคะ6เมตรนะ6เมตรนะคะ กว้าง 6 เมตรนะคะ นี่คือแล้วก็วิธีการก็คือเราจะใช้ลวดมัดนะคะ ลวดมัดยึดติดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราทำโรงเรือนแบบประหยัดนะคะ และนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือนะคะ เขาเรียกว่าเนี่ยสแลนนะคะ วันนี้มาจะพูดถึงสแลนนะคะ มาใช้สแลนนะคะ1เข็ม 1เข็มนะคะสำหรับ ปริมาณแสงนะคะ 50% นะคะ1เข็ม 50% เราไม่จำเป็นต้อง เปิดปิดนะคะ มัดใช้แบบนี้ใส่แบบนี้กางไว้แบบนี้ตลอดได้เลยนะคะ ก็จะได้ผลนะคะ ได้ผลเหมือนกันมาดูว่า ผักของเราเป็นยังไงนะคะ สำหรับโรงเรือนนี้นะคะ จะรับแดดนะคะตั้งแต่7โมงเช้านะคะ7โมงเช้าจน7โมงเช้าจนถึงช่วงบ่ายเลยนะ ก็จะมีแค่ต้นไม้นิดเดียวนะ ด้านบน2ต้นนี้ที่มาบังแดดของเรานะคะ นี่นะคะเป็นผัก นะคะสแลน 50% เนี่ยจะพอดีเลยนะคะนี่มาใช้สีดำนะคะ1เข็มนะคะ ไม่ต้องเอาหนานะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกรีนบัตเตเวียนะคะทุกคน กรีนบัตเตเวียแล้วก็ฟิลเล่นะคะ สำหรับกรีนบัตเตเวียเขาไม่ชอบแดดจัดเลยนะถ้าแดดจัดเขาจะ โตช้านะคะ นี่กรีนบัตเตเวียนะ นี่นะคะ สำหรับด้านข้างมาก็ปิดเลยนะ ปิด เอาสแลนอันเดียวกันนี่แหละปิดเพราะว่า ศัตรูเยอะนะคะ ก็มีไก่นะคะ มีไก่นะทั้งสวนจากสวน ด้านข้างแล้วก็ จากสวนของเราเองนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นสแลนเนาะสแลน 50% นะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่จะทำโรงเรือนก็ลองทำดูได้นะคะ แบบนี้นะคะโรงเรือนไม้ไผ่นะคะ จะทำแบบไหนก็ได้ อันนี้คือเราเซฟงบประมาณนะคะ ดูไม่ขยับนะคะ แน่นมากนะคะ แน่นมาก สำหรับโรงเรือนนี้นะคะก็ ไม่ได้หมดเยอะนะ เพราะว่าไม้ไผ่เราก็เอาของเราเองแล้วก็ขอนะคะ ไปขอ <laughs> จากญาติๆนะคะมาสำหรับก็ซื้อลวดแล้วก็ซื้อแสลนแค่นั้นเองนะคะ นี่ก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับหน้าหนาวนะคะ การปลูกผักก็ง่ายมากนะคะ ผักจะสวยด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็ลองปลูกดูนะคะสำหรับคลิปนี้มาดก็บายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ